สวัสดีค่ะทุกคนก็คือแบบเป็นการกลับมาอัดคลิปในรอบกี่ปีไม่รู้นะคือแบบไม่ได้อัดคลิปนานมาก ก็คือวันนี้จะมาจัดแฟ้มใหม่กัน คือแบบไม่ได้เปิดแฟ้มนี้มานานมากๆแล้วอะ หรือว่านานมากๆเลยอะแล้วก็แบบไม่รู้ว่าตอนนี้มีการ์ดอะไรยังไงบ้างนะคะ ยังงงกับชีวิตมากว่าจะแบบจะเอายังไง กับชีวิตดีนะคะ ว่าคือเราอะไม่ได้เปิดแฟ้มการ์ดนี้มานานมาก แล้วก็แบบ ก็อะไรหลาย ๆ อย่างอะทุกคนวันนี้เราก็เลยจะเอาการ์ด พวกนี้นะคะ ก็คือเป็นการ์ดบั้มนานานาของ GOT7 มาใส่ ก็จริง ๆ เรามีการ์ดเยอะมาก ๆ เราสั่งมาประมาณแบบ10กว่าบั้มนะคะทุกคน ฉะนั้นเราจะมีการ์ดแบบว่า 20-30 กว่าใบเลยนะ แต่ว่าอันนี้คือเราคัดมาแค่ของพี่มาร์ค <laughs> ทุกคนคือของพี่มาร์คเรามีการ์ดแค่นี้ทุกคน แบบว่าแกะจาก10กว่าบั้มเรามีการ์ดพี่มาร์คแค่3ใบจาก7เวอร์แล้วก็โพลารอยด์คือแบบ <laughs> ก็รู้เลยนะว่าเมนรักแค่ไหน คือสั่งมา10กว่าบั้มได้การ์ดเมนแค่นี้ ที่เหลือก็คือแบบซ้ำได้ซ้ำเยอะมาก แล้วแบบว่าซ้ำอะไรก็ไม่รู้นะคะ โอเค ก็อันเนี้ยมันจะเป็นโพลารอยด์เว็บ น่าจะ เดี๋ยวนะ เคทาวหรือเปล่าเราไม่แน่ใจเลยอะทุกคน นานมากเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ โอเค ก็ จะมา จัดแฟ้มการ์ดกันโหทุกคนคือแบบ ไม่ได้จัด เอาจริงๆ คือไม่ได้เปิดแฟ้มการ์ดมานานมากๆแล้วนะ แล้วก็ซองนะคะ ก็จะใช้สยามบอร์ดเกมกับ Double Puzzle แต่คืออันเนี้ยซองตั้งแต่แบบเก็บการ์ดตอนนั้นอะก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้แบบ หน้าตาน้องเป็นยังไงไปบ้างแล้วนะคะ เปลี่ยนหมดเลยแล้วกัน3ใบเออเอามาครบละก็อันนี้เป็น Double Puzzle เอ้ยอันนี้เป็น <laughs> สยามบอร์ดเกมสยามบอร์ดเกมน่าจะหมดแล้วหรือเปล่า อันนี้น่าจะเป็นซองแบบ ซอง ที่แบบเราได้มา โอเคงั้นเราจะใช้ Double Puzzle อย่างเดียว โอ้ทุกคนงั้นเราขอเอาการ์ดมาออกมาให้หมดก่อนละกัน คือก็ไม่ได้มีเยอะนะ มีอยู่3ใบงงมากฉันก็ยังจะจัด เออ ก็จัดหน่อยละกัน นี่ หล่อเนาะ แบบ ฮีก็ยังเป็นสุดหล่อของเราตลอดไปอะทุกคน เข้าใจอารมณ์ปะคือแบบว่า ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เขาก็ยังคงเป็นสุดหล่อในใจเราตลอดไปอะคือแบบ เออ มัน เลิกไม่ได้เนาะ <laughs> มันเลิกไม่ได้ทุกคน เหมือนเป็นรักแท้ไปแล้วอะเข้าใจปะรักแท้ที่แบบตัดกันไหมโอ้ใบนี้คือแบบสุดหล่อมากใส่แว่นสุดหล่อใส่แว่น แล้วก็สองใบนี้คือ ไม่รู้ คนหล่อที่จริงใจทุกคน จริงใจมาก ส่วนอันเนี้ยเราไม่มีซอง เพราะว่ามันเป็นโพลารอยด์แล้วคือไซส์มันแบบว่าใหญ่กว่าปกติอะคือเราไม่มีซองว่ะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวจะใส่อันนี้ก่อนละกัน ซึ่งเราจะใส่อันนี้ก่อนละกัน เพราะว่ามี2ใบ ก็จะใส่เป็นคู่ๆอ่ะผิดด้าน ฉันใส่เป็นคู่ๆ เออ อยากเอาการ์ดเมมอื่นมาใส่เลยอะคือเราได้การ์ดเมมอื่นเยอะมาก แบบว่าเราได้ซ้ำเยอะมาก แบบน้องแบมอะคือมาเยอะมาก เยอะแบบ <laughs> เยอะมากทุกคน จะบอกว่าตอนที่เราอัดคลิปอยู่ก็คืออัลบั้ม Python ออกแล้วนะคะ ออกแล้วจนโปรโมทจบไปแล้ว เราก็ยังเพิ่งมาจัดการกับบั้มนานานาเออ ส่วนอันนี้จะใส่ยังไง เพราะว่ามันไม่น่าจะใส่ตรงนี้ได้ เออ ใส่ไม่ได้ทุกคน เสียใจอะ มีใส่แฟ้มอันนี้ ซึ่งมันน่าจะใส่ เออ อันนั้นของมาร์กได้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะปิดอันนี้ออกมาก่อน ก็คือ สักสามใบ เอามาไว้ก่อน โอเค เริ่มใส่มาร์กเข้าไปก่อน มันไม่มีแบบ ซองการ์ดทุกคน เราก็เลยแบบว่า นิดนึง โอเค แล้วก็อันนี้เป็นโพลารอยด์จากเคทาวอะไรเงี้ย เออ ก็แบบมีครบเลยนะ ก็คือสั่ง7บั้ม นี่เอ้ย อันนี้มีพ็อกซี่มาด้วย <laughs> ทุกคน โอเค โอเค ก็เดี๋ยวจะใส่เป็นมาร์กนะคะ หล่อเนาะ นี่หล่อมากเลยอะมาร์กก็ยังคงเป็นสุดหล่อของเราอะแต่ว่าในชีวิตนี้ก็แบบสเปคก็ยังคือมาร์กอยู่อะทุกคน โอ้ย มันเป็นอย่างเงี้ยทุกคนทำไงเดียวไม่อยากตัดอะ ทุกคนลืมให้ดูข้างหลัง อันนี้เราอันนี้ข้างหลังเป็นยังไงอ๋อข้างหลังเป็นอย่างงี้ โอ้ my god อันนี้ข้างหลังเป็นอย่างงี้ โอ้ this is so cool แต่อันเนี้ยจะทำยังไงดี คือเราไม่อยากเอาน้องออกมา แต่ว่า ออกมา อันนี้จะเป็นโพลารอยด์เนื้อมันๆนะ ส่วนการ์ดบั้มมันจะเป็นแบบเนื้อด้านๆนี่เป็นแบบมันๆหล่อเนาะ โอเคใส่ไปก่อน นี่ไม่อยากใส่เลยอะเพราะว่าแบบมันไม่มีซองอะทุกคน เฮ้ยหล่อมากทำยังไงได้ล่ะ หล่อมากอะ อันนี้ของเมมอื่น ซึ่ง โอ้ I see เราก็ใส่อย่างนี้ดีวะ <laughs> คือฉันก็งงอะ มันก็จะเกินออกมาอีก ฮ่าว แต่ว่าตัดนิดหน่อยก็คงไม่เป็นไรหรอกมั้งหรือแบบใส่อย่างนี้ แล้วก็ถัดมาจะเป็นพี่แจ็ค เอ้า หล่อเนาะ หล่อมากอะ หล่อมากหล่อแบบหล่อมาก เฮ้ยแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรเนาะเพราะว่ายังไงเราก็เออ ใส่ไป มันจะได้แบบไม่เลื่อนแบบหล่อเนาะทุกคนแล้วก็ถัดมา เป็นจินยองว้าย หล่อมากอะนักแสดงของเรา หล่อมากทุกคนคลิปนี้ก็จะแบบมีแต่คำว่าหล่อมากหล่อมากหล่อมากแบบนี้ ก็คนมันหล่อให้ทำไงล่ะ อะฉันลืมว่า จริงๆต้องมีด้านหลังพี่มาร์คเออ ต้องมีดังพี่มาร์คโอเคงั้นจะใส่เป็นแจ็คสันกับ JB อ่ะ ละกัน นี่แจ็คสันจะอยู่ตรงนี้ คนโอ๊ยฉันทำอะไรแล้วแบบกล้องไม่เห็นทุกคนคือเราขออภัยด้วยถ้าแบบว่า skill การอัดคลิปของเรามันแบบกากลงเพราะว่าฉันไม่ได้อัดคลิปมานานมากทุกคนให้อภัยเราด้วยโอเคอันนี้จะใส่ซองเข้าไปเหมือนเดิม ไม่ได้อัดคลิปมาเป็นเวลาแบบว่า โห นานมากทุกคนเป็นปีอะแบบว่าหลายปีอะ นานมากจริงๆ โอเค ส่วนมาร์กอันนี้ หีไม่มีสอง ใส่อย่างนี้ไปก่อน โอเค นี้จบ แล้วก็อันนี้เป็น จริงๆมันต้องสลับนะ ยองแจต้องอยู่ตรงนี้เด้อ เพราะว่าเป็นปักจินยองแล้วก็ช่วยยองแจ คน ทำไงดี หล่อเกิน ตอนนี้เราเป็น นักศึกษานะคะทุกคน อาจจะไม่มีใครเชื่อ เราเป็นนักศึกษาแล้วเราก็ได้เรียนคณะที่แบบไม่เคยคิดจะเรียนมาก่อน ก็ค่อนข้าง challenge เหมือนกัน แต่ว่าพอเข้ามาแล้วก็รู้สึกว่าแบบก็สนุกดีนะ คือเราเหมือนแบบเรียนอะไรก็ได้ที่แบบจบไปแล้วก็มีงาน มีงานรองรับ แล้วก็แบบมีเงิน แล้วก็ก้าวหน้าได้อะไรเงี้ย คือก็แบบได้หมด คือฉันแบบไม่ได้ซีเรียส เพราะว่าไม่ได้รู้ตัวเองอยู่แล้วว่าแบบอยากจะเรียนอะไร ก็เลยค่อนข้าง เรียนอะไรก็ได้ แล้วก็จบที่เรียนอันนี้เป็นคณะที่แบบบอกกับตัวเองว่าจะไม่เรียน จะไม่เรียน จะเป็นคณะที่แบบไม่ว่าจะยังไงก็จะไม่เลือก แต่สุดท้ายฉันก็เลือก พอเข้ามาเรียนก็แบบสนุกดีนะ มันก็สนุกแค่ตอนนี้แหละทุกคน <laughs> แต่ว่านั่นแหละ แต่ก็คือจะพยายามเรียนให้มันจบๆนะ ก็พยายามเรียนให้มันจบนะทุกคน ทำงานได้รายจ่าย อยากทำอะไรก็ไปทำได้นะ เรียนให้จบก่อน โอเค นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ชึบ เสร็จแล้ว โอ้ หล่อมากอะ ตัดนิดนึง ก็คือ เดี๋ยวจะวางรวมๆกันแล้วก็ตัดพร้อมกัน ตัดสัก ประมาณนี้นะ โอ้โห ทุกคนคะ อย่าหาตัดอันนี้พร้อมกันนะ ทุกคน มันขอเก็บงานแป๊บนึง อ่ะ เรียบร้อย เฮ้ย คน ได้แล้ว เรียบร้อยทุกคน ฟินอะ ชึบ โอเค ก็มาใส่กัน ก็นี้ การ์ดมา จริงๆเรามี4ใบนะ แต่ว่าเราได้ใบนี้ซ้ำ ก็เลยไม่ได้เอามารวมไปด้วย ปิด โอ้ เสียงแบบ ก็ แล้วทำไมเราถึงใส่การ์ดแบบนี้เนาะ มันเป็น เพราะมันไม่มีช่องแล้ว มันไม่มีแบบ ใส่ให้ใส่แล้ว ก็เลยใส่อย่างนี้ อันนี้เราจะไม่ใส่ข้างหลังนะ เพราะเราอยากเห็นหลังการ์ด ประมาณนี้ เดี๋ยวว่างๆจะมา update แฟ้มแล้วกันว่าแฟ้มนี่แบบมีอะไรบ้าง มีอะไรเปลี่ยนไปยังไง อะไรยังไงบ้างละกัน ถ้าว่างๆ ถ้าไม่ว่างก็ค่อยอีกทีละกัน ไม่รู้แหละ รอว่างๆก่อนละกันทุกคน ตอนนี้แบบ ไม่จริงตอนนี้ก็ว่างนะ แต่ว่าสิ่งที่ขี้เกียจทำ คือตัดคลิปค่ะทุกคน คือตัดคลิป โอ้ จริงๆเรามีการ์ดแต่ว่า อีกเยอะแยะมากมาย แต่ว่าไม่ได้เอาเข้าแฟ้มเพราะว่าอย่างหนึ่งคือไส้แฟ้มมันไม่มี มีแหละที่ spare มี refill ไว้แต่คือแบบไม่ได้ใส่เพราะว่าขี้เกียจ เอ้ยจริงๆอยากให้เห็นหลังการ์ดเนาะมันมีแบบลายมือน้องแบมอย่างเงี้ย มีลายมือน้องแบมอะแต่ว่า ไม่อยากเปิดไส้ใหม่แล้วอะทุกคน ทำยังไงดีโอ๊ยโดนขากล้องสั่นเลยพับพับ ยังไงดีล่ะ This is so hard ว่ะทุกคน เออมีอันนี้อีก มีการ์ด PROXIE อะ เอาไงดีกับการ์ด PROXIE แล้วว่าเราต้องหาแบบ แฟ้มใส่การ์ด PROXIE ใหม่แหละ เพราะว่าการ์ด PROXIE แบบละลานตามากเยอะมาก เนี่ย ดูนะ นี่ก็ยังมาอีกอะเราไม่อยากใส่หลังนี้นะ เพราะว่าเป็นการ์ดสุดหล่อของแอนตันนะ มันจะไม่ได้เอานะคะ เดี๋ยวมันมีตำหนิ ไม่อยากใส่ไส้แฟ้มนี้ด้วยเพราะว่ามันเป็นไส้แฟ้มใหม่ ใส่นี้แล้วกัน ใส่ไปก่อน ไม่อยากใส่เลยอะเพราะนี้มันคือแฟ้ม GOT7 อะแต่ว่าใส่ไปก่อนนะ มันไม่มีที่ละ เพราะว่าตอนนี้แบบว่าการ์ดวงอื่นของเรา นอนอยู่นอกแฟ้มกันนะคะ พวกฮีไม่มีที่อยู่กัน เพราะว่าแฟ้มแบบเต็มมาก เพราะว่าเราไม่ใส่หน้าหลังทุกคน เพราะว่า เราชอบมองหลังการ์ด จะมาเปิด เปิดดีไหม ค่อยทำคลิปเปิดทีเดียวนะคะ โอ้ย หล่อมากอะทุกคน ทำไงดีกับสิ่งเนี้ย คือหล่อมาก ชอบมาก อยากหาให้ครบเลย แต่ว่า ยังไม่มีเวลานะ ไม่มีตังค์ด้วยประเด็นอะเฮ้ยใส่นี้ดีป่ะ จริงป่ะทุกคน คือตอนเนี้ยเรารู้สึกว่า เราไม่อยากเสียเงินกับการเก็บการ์ดแล้วเว้ย คือเหมือนพอโตขึ้นอะค่าใช้จ่ายอะไรอะแบบว่ามันมีให้ใช้เยอะกว่าเดิมมากๆอะเออรู้สึกว่า ไม่อยากเสียตังค์กับการ F การ์ดว่ะ คือเหมือนแต่ก่อนอะ ความสุขของเราอะคือการได้ F การ์ดใช่ปะ แต่เหมือนว่าตอนเนี้ยความสุขของเราอะมันคือการที่เราแบบ ได้ไปเจออะ แล้วแบบว่าคอนเสิร์ต GOT7 ใช่ปะที่ราชมังอะ ที่แบบว่าเออนั่นแหละ ที่ราชมังอะ คือแบบ มันทำให้เราเข้าใจเลยเว้ยว่าแกต้องมีเงินเก็บอะมันทำให้เราเข้าใจเลยว่าเราต้องมีเงินว่ะ เพราะว่าแบบบัตรแพงโคตรอะ แพงแบบแพงมากอะ ไม่อาจแบบเอื้อมได้อะแต่ก็จะไปนะทุกคน แต่ก็จะกดบัตรได้ไหมก็ดูกันอีกทีแล้วกัน ว่าเป็นยังไงนะคะ ชีวิตตอนนี้ก็ เป็นไงก็เป็นกันเลยนะทุกคน มันแบบ มันหลายอย่างเนาะเออ จะไปหาการ์ดมาเพิ่ม ต้องหาให้ได้เอานี้ใส่ไปก่อน คือเราแบบ มีเฟรมการ์ดเก่าๆที่เคยเล่น เออ โอ้โหดูแต่ก่อนดิ แต่ก่อนอินกับอะไรแบบเนี้ย เห็นนะ แต่ก่อนคือแบบ โอ้โห ฟินฟินปะ เอาไปไหนดีอะ ไปนี่ไหมน้องแบม คืออะไรที่แบบลูกคุณอะไรเงี้ย ต้องน้องแบมเลย เท่านั้น ชีมีปีก Oh my god this is so cute <laughs> ทุกคนคือมันเวอร์อะแล้วแบบถ้าใส่มีปีกคือเวอร์มาก เวอร์มาก มีปีกแล้วมือก็แบบทำหูอะน่ารักโคตรอะเอ้ยเอาน้องแม่ใบนี้ โอ้ย เชิบ โอ้ หล่อเนาะ หล่อมาก น่ารักมากอะ โอ้ย แต่อ่อนแต่อ่อนแต่ก่อนแต่ก่อนพอแต่ก่อน อ่อนคืออินอะไรแบบนี้เนาะ เออ มันผ่านมานานแล้วทุกคน ตอนนี้คือ แบบว่า โฟกัส เหมือนว่าแบบพอโตขึ้นอะสิ่งที่เราโฟกัสมันก็จะต่างไปจากเดิม ขอเปลี่ยนซองการ์ดให้น้องแบมก่อนนะ เพราะว่าไม่รู้ว่า ซองที่น้องใส่อยู่ปัจจุบันคือซองอะไร และการ์ดน้องแบมใบนี้เป็นการ์ดด้าน เราไม่อยากให้น้องแบบเป็นอะไร อ่ะสีด้าน หล่อเนาะสุดหล่อ น่ารักอะ ชีน่ารักอะ ชิบ โอเค ถัดมา มาเล่นอันนี้กันดีกว่า ใบนี้ใบนี้ เอาไว้กับใครดีแต่ก่อนอะถ้าแต่ก่อนที่ใส่เลยนะ ใส่การ์ด ยองแจ แต่ก่อนที่ใส่เนี่ย ใส่การ์ดยองแจจิ้มแก้ม แต่ว่ามันเปลี่ยนแล้วนะคะ เฮ้ย น่ารักปะ ลองไหม ลอง เนี่ยการ์ดเนี่ยก็เป็นการ์ดด้านเรากลัวว่ามันจะมีรอยมาก โอ้น่ารักเนาะทุกคน แบบว่าน่ารักมากอะ ก็ เป็นสุดหล่อของเราต่อไปนะ หล่อมากจริงๆนี่เถียงไม่ได้เลย แบบไม่ว่าเราจะ โตขึ้นขนาดไหน คือมาก็ยังคงเป็นสุดหล่อแล้วก็ยังคงเป็นแบบ ideal type ของเรา มากๆสุดๆเลย คือ GOT7 ก็โตขึ้น เราก็โตขึ้นเหมือนกัน ไม่ใช่ศิลปินโตคนเดียวนะ เราก็โตเหมือนกัน ก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แบบ การ์ดเราก็ไม่ได้มีเยอะนะ ไม่ได้เก็บเหมือนเดิม โอ๊ย หล่อเนาะใบนี้คือแบบใบสุดหล่อเลยอะให้เป็นใบสุดหล่อเลยโคตรหล่ออะ หล่อมาก โอ้ หล่อมาก หล่อมากจริง โอเคทุกคน วันนี้ก็ประมาณนี้ละกัน เดี๋ยวถ้าแบบว่าว่างๆหรือแบบ มีอะไร ว่างๆแล้วกัน ว่างๆ อยากทำจริงๆอะเดี๋ยวจะมาเปิดแฟ้มแล้วก็พร้อม update ชีวิต แต่ตอนนี้ก็ update ไปประมาณนึงแล้วแหละ แต่ว่าถ้ามันว่างจริงๆเดี๋ยวจะมาเล่าให้ละเอียดนู่นนี่นั่นเลยละกันว่า ไปเจออะไรยังไงมาบ้างละกัน โอเคทุกคนวันนี้ก็มาจัดแฟ้มการ์ดให้ดู แล้วก็มา update ชีวิตกันนิดหน่อยนะคะ ก็ถ้ามีเวลาเราจะมาเปิดแฟ้มให้ดูกันใหม่ละกันเนาะ พร้อมกับนู่นนี่นั่นบาบาบาคุยเรื่อยไปเปื่อย เอ้ย คุยคุยกันนะคะ โอเค งั้นวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่เนาะ